ลองจินตนาการถึงยุคสมัยหนึ่งของนครนิวยอร์กนะคะ ช่วงที่แบบว่าความทะเยอทะยานมันพุ่งสูงปรี๊ดเลยค่ะ
ครับ ยุคนั้นนี่น่าสนใจมาก
ไม่ใช่แค่สร้างตึกธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือการแข่งกันเพื่อจะเอ่อขูดขีดท้องฟ้าให้ได้จริง ๆ ค่ะ
เป็นคำเปรียบเทียบที่ดีครับ เหมือนกับว่าท้องฟ้าคือขีดจำกัดใหม่ที่ต้องไปให้ถึง
ใช่ค่ะ ยุคที่เส้นขอบฟ้าของเมืองเนี่ยกำลังจะถูกวาดขึ้นมาใหม่เลย ด้วยเหล็กกล้า ด้วยความปรารถนาล้วนๆ ใจกลางนิวยอร์กซิตี้ตอนนั้นนะคะ เหมือนเป็นสนามรบกันเลยค่ะ
แต่ไม่ใช่รบกันด้วยอาวุธนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นสงครามคิดสร้างสรรค์ วิศวกรรม แล้วก็เอ่อเงินทุน ทุกคนฝันจะปักหมุดตึกตัวเองให้สูงที่สุดในโลกให้ได้
บรรยากาศคงจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นน่าดูนะครับ
ตื่นเต้น ดุเดือด แล้วก็มีความคาดหวังสูงมากไม่เคยมีมาก่อนเลยค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นของการแข่งที่ร้อนแรงสุดๆ เนี่ย มีคู่เอกอยู่สองคู่ค่ะ ที่น่าสนใจคือสถาปนิกของสองโครงการเนี้ยเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ
อ้าวเหรอครับ จากเพื่อนมาเป็นคู่แข่งกัน
ใช่ค่ะ แต่กลายเป็นศัตรูคู่แข่งกันไปเลย คนหนึ่งคือวิลเลียมแวนอาเลนเขาไปจับมือกับวอลเตอร์ไครสเลอร์
เจ้าพ่อวงการรถยนต์เลยนะครับนั่น
ใช่ค่ะ สร้างตึก Chrysler Chrysler Building แค่ชื่อผู้สนับสนุนก็รู้แล้วว่าไม่ธรรมดา ส่วนอีกคน Craig Severance อดีตคู่หูของแวนอาเลน
คนที่เคยทำงานด้วยกัน
คนนั้นแหละค่ะ เขาไปร่วมทีมกับจอร์จโอสตรอม นักการเงินดาวรุ่งจาก Wall Street สร้างตึก Manhattan Company หรือที่รู้จักกันว่า สี่สิบ Wall Street
อืม คือบริบทช่วงนั้นมันสำคัญมากนะครับ ที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ เรากำลังพูดถึงช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ
ยุค Roaring Twenty ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยุคที่เศรษฐกิจเฟื่องฟูมากๆ ก่อนที่เอ่อก่อนที่ตลาดหุ้นจะวายครั้งใหญ่
อ๋อ ก่อนวิกฤต
ครับ ความมั่งคั่งมันสะพัดไปทั่ว โดยเฉพาะในวงการอุตสาหกรรมการเงินทำให้มีเงินมีทุนพร้อมจะลงทุนในอะไรที่มันแสดงถึงพลังอำนาจ ความสำเร็จ
ซึ่งก็ไม่มีอะไรชัดเท่าตึกระฟ้าที่สูงที่สุดในโลกอีกแล้ว
ถูกต้องครับ มันเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุด ประกอบกับเทคโนโลยีการก่อสร้างก็ก้าวหน้าพอดี
เทคโนโลยีอะไรบ้างคะตอนนั้น
ก็คือการใช้โครงสร้างเหล็กกล้านี่แหละครับ ที่มันปฏิวัติวงการเลยทำให้สร้างตึกได้สูงกว่าเดิมเยอะ เทียบกับเมื่อก่อนที่ใช้เอ่ออิฐหรือหิน
ค่ะ
แล้วก็ลิฟต์ลิฟต์ก็เร็วขึ้นเยอะทำให้ใช้งานตึกสูงๆแบบนี้ได้จริง ปัจจัยพวกเนี้ยมันเอื้อให้ความฝันเรื่องตึกสูงเสียดฟ้ามันเป็นไปได้ครับ
จริงด้วยค่ะ เหมือนทุกอย่างมันลงตัวพอดี ทั้งเงิน ทั้งเทคโนโลยี แล้วก็ที่สำคัญเลย ความทะเยอทะยานของผู้คน
ครับ ความทะเยอทะยานนี่สำคัญมาก
แต่มันไม่ใช่แค่แข่งกันด้วยตัวเลขความสูงนะคะ แบบว่าใครสูงกว่าชนะแค่นั้น
อ๋อมีอะไรมากกว่านั้น
มันคือสงครามจิตวิทยาเลยค่ะ ชิงไหวชิงพริบกันสุดๆ มีการใช้เล่ห์เหลี่ยม มีการตีความกฎหมายผังเมืองแบบเอ่อฉลาดฉลาด
หาช่องว่าง หาช่องทางว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเรื่องศักดิ์ศรีนี่ไม่ต้องพูดถึงเดิมพันสูงมาก
ครับ เข้าใจเลย
มีการแก้แบบแปลนกันตลอดเวลานะคะ ชนิดที่ว่าถ้าได้ยินว่าอีกฝ่ายจะเพิ่มเมตรหนึ่ง ทีมตัวเองต้องกลับไปคิดแล้วว่าจะเพิ่มยังไงให้เหนือกว่าให้ได้
โห แข่งกันดุเดือดจริง
เงินนี่ดูเหมือนจะไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะสำหรับโปรเจกต์ลงนี้ เรามาลงลึกเรื่องสถาปนิกสองคนนี้กันหน่อยไหมคะ Van Alen คนออกแบบ Chrysler กับ Severance คนออกแบบ Manhattan Company
ๆ ที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ใช่ค่ะ เคยเป็นหุ้นส่วนกันในบริษัทสถาปนิกเลยนะคะ แต่สุดท้ายก็แยกทางกันแบบจบไม่สวยเท่าไหร่
อ๋อ มีเรื่องบาดหมางกัน
ว่ากันว่าความขัดแย้งส่วนตัวเนี่ยแหละค่ะ ที่ยิ่งทำให้การแข่งขันระหว่างสองตึกนี้มันรุนแรงขึ้นไปอีก มันไม่ใช่แค่แข่งกันในฐานะสถาปนิกละ
แต่มันเป็นการพิสูจน์ตัวเอง เอาชนะอดีตเพื่อนให้ได้
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนมีเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีเรื่องเล่าเยอะเลยค่ะว่า เขาจับตามองความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายแบบใกล้ชิด ชนิดที่ว่าอาจจะมีส่งคนไปสอดแนมความคืบหน้าการก่อสร้างเลยนะคะ
โห ทำกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็ว่ากันไปนะคะ พอฝ่ายหนึ่งประกาศแผนความสูงใหม่ อีกฝ่ายก็จะรีบกลับไปปรับแบบทันที อย่างตึกแมนฮัตตันของเซเว่นแรนส์ตอนแรกก็ประกาศความสูงหนึ่ง
ครับ
พอแวนออเลนออกแบบ Chrysler ให้สูงกว่าเซเว่นแรนส์ก็ต้องกลับไปเพิ่มความสูงอีก วนไปวนมาแบบนี้เลยค่ะ
อือหือเหนื่อยแทนเลยนะครับเนี่ย
มีการใช้กลยุทธ์ต่างๆ นานา บางทีก็ปล่อยข่าวลือแปลกๆ ออกมาปั่นป่วน หรือพยายามใช้ช่องทางกฎหมายขัดขวางอีกฝ่าย ทำทุกทางค่ะให้ตึกตัวเองได้ชื่อว่าสูงที่สุดในโลก
ประเด็นเรื่องการปรับแบบนี้น่าสนใจนะครับ คือมันสะท้อนความท้าทายทางวิศวกรรมที่เพิ่มขึ้นตลอดเวลา
ค่ะ มันไม่ใช่แค่ต่อเติมชั้นขึ้นไปเฉยๆ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ การจะเพิ่มความสูงตึกมันกระทบโครงสร้างทั้งหมดเลย ต้องคำนวณการรับน้ำหนักใหม่หมด ต้องคิดเรื่องเออแรงลมที่สูงขึ้นไปอีก ซึ่งยุคนั้นความรู้ด้านนี้ก็ยังถือว่าใหม่นะครับ การสร้างตึกสูงขนาดนี้คือการผลักดันความรู้ทางวิศวกรรมจริง ๆ อย่างที่บอกคือการใช้โครงสร้างเหล็กกล้า steel frame มันทำให้ต้องใช้กำแพงหนาๆรับน้ำหนักเหมือนเมื่อก่อน
ทำให้มีพื้นที่ข้างในมากขึ้น
ใช่ครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้น ตึกก็สูงขึ้นได้มาก แต่ก็ต้องออกแบบการยึดโยงหรือ bracing ให้แข็งแรงพอจะต้านแรงลมมหาศาลบนที่สูงได้
แล้วเรื่องลิฟต์ล่ะคะ ตึกสูงขนาดนั้นคนจะขึ้นลงยังไงกันคะ
นั่นก็เป็นอีกความท้าทายสำคัญเลยครับ ลิฟต์ยุคก่อนหน้านั้นอาจจะยังช้าอยู่ ไม่เหมาะกับตึกสูงมากๆ
ค่ะ
การพัฒนาลิฟต์ความเร็วสูงที่ปลอดภัยจึงจำเป็นมาก บริษัท Otis Elevator นี่มีบทบาทสำคัญเลยครับ ในการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ทำให้การเดินทางแนวดิ่งในตึกระฟ้ามันใช้ได้จริง มีประสิทธิภาพ
นึกภาพตามเลยค่ะ ถ้าลิฟต์ช้า ตึกสูงๆนี่คงไม่น่าอยู่เท่าไหร่
ใช่ครับ ตึกสูงขนาดนี้คงแทบไม่มีประโยชน์ใช้สอยเลย ถ้าไม่มีลิฟต์ที่ดีพอ ดังนั้นการแข่งสร้างตึกสูง มันเลยไปกระตุ้นนวัตกรรมหลาย ๆ ด้านพร้อมกัน ไม่ใช่แค่โครงสร้าง แต่รวมถึงระบบภายในอาคารด้วย
อืม
การแข่งขันนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องอีโก้หรือชื่อเสียง แต่เป็นการขับเคลื่อนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ ครับ
หนังสือพิมพ์นี้ลงข่าวความคืบหน้าแทบทุกวัน มีการทำนาย คาดเดา เปรียบเทียบความสูงกันตลอด ผู้คนเฝ้ามองโครงสร้างเหล็กที่ค่อยๆ สูงขึ้น สูงขึ้นทุกวัน
มันคงเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความก้าวหน้า ความยิ่งใหญ่ของยุคสมัย ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะเริ่มมีสัญญาณแปลกๆ แล้วก็ตาม แต่ภาพตึกระฟ้าที่กำลังสร้างนี่มันก็ยังสร้างความฮึกเหิมได้อยู่ แต่แล้วในขณะที่ทุกคนกำลังจับจ้องไปที่การแข่งกันระหว่าง Chrysler กับ Manhattan Company
ครับ
ก็มีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ เกิดขึ้นในมุมที่อาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาคนส่วนใหญ่ตอนแรกค่ะ ณ หัวมุมถนน Fifth Avenue กับถนน thirty-fourth Street
โอ้ทำเลทองเลยนะครับนั่น
ใช่ค่ะ ที่ตั้งของโรงแรมสุดหรูเก่าแก่ในตำนาน Waldorf Astoria Waldorf Astoria Hotel กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์
เขาจะทำอะไรกับโรงแรมครับ
โรงแรมนี้กำลังจะถูกรื้อถอนค่ะ เพื่อเปิดทางให้กับโครงการใหม่
หรือโรงแรมเก่าแก่ทิ้งเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ และโครงการใหม่ที่ว่านี่แหละค่ะ ที่จะกลายมาเป็นม้ามืดตัวจริงเสียงจริง ที่จะเข้ามาชิงตำแหน่งตึกที่สูงที่สุดในโลกไปแบบ แบบว่าพลิกความคาดหมายเลย
โครงการอะไรครับ
นั่นก็คือตึก Empire State ค่ะ ได้รับการสนับสนุนหลักจาก John J. Raskob ผู้บริหารระดับสูงของ General Motors
จี เอ็ม เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นอดีตผู้จัดการแคมเปญของ Al Smith ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีด้วย
โอ้โห ผู้สนับสนุนก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ค่ะ ความน่าตื่นเต้นมันไม่ได้อยู่แค่การมีผู้ท้าชิงรายใหม่นะคะ แต่อยู่ที่แผนการก่อสร้างของ Empire State นี่แหละค่ะ ตอนแรกก็ยังไม่มีใครรู้แน่ ๆ ว่าจะสูงเท่าไหร่
ครับ
แต่แล้วก็มีการเปิดเผยรายละเอียดสุดอลังการออกมา คือพวกเขาวางแผนจะสร้างเสาสำหรับจอดเรือเหาะ Mooring Mast ขนาดใหญ่มหึมาไว้บนยอดตึก
เสาจอดเรือเหาะบนยอดตึกเหรอครับ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เรือเหาะหรือ dirigible ขนาดยักษ์ ลอยเข้ามาเทียบจอดที่ยอดตึกระฟ้าใจกลางแมนฮัตตันเลย
โอ้โห
เพื่อให้ผู้โดยสารลงจากเรือเหาะเข้าตึกได้เลย มันเป็นภาพที่ล้ำยุคมากๆ เหมือนหลุดมาจากนิยายวิทยาศาสตร์เลยค่ะตอนนั้น
แนวคิดเรื่องเสาจอดเรือเหาะนี่สะท้อนความทะเยอทะยานของโครงการ Empire State จริง ๆ ครับ ต้องเข้าใจว่ายุคนั้น เรือเหาะถูกมองว่าเป็นอนาคตของการเดินทางไกลข้ามทวีปเลยนะครับ
โอ้เขาเชื่อกันแบบนั้น
ใช่ครับ การมีเสาจอดเรือเหาะบนยอดตึกที่สูงที่สุดในโลกก็เลยเหมือนการประกาศศักดา ประกาศวิสัยทัศน์ที่มองไปข้างหน้ามาก
เป็นการสร้างภาพลักษณ์ความทันสมัย
ๆ ถูกต้องครับ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความเชื่อมั่นในอนาคตของการเดินทางทางอากาศ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยสิครับ
มันทำได้จริงเหรอคะ
การเอาเรือเหาะใหญ่ ๆ มาจอดเทียบกับยอดตึกสูงๆ ท่ามกลางลมที่มันเอ่อแปรปรวนรุนแรงเหนือมหานครนิวยอร์กเนี่ย มันอันตรายมากนะครับ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
อ้าว
ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินตอนนั้นก็กังวลเรื่องนี้กันเยอะครับ แต่ในแง่ของการโปรโมท การสร้างความตื่นตาตื่นใจต้องยอมรับว่าแนวคิดนี้สำเร็จงดงามมากครับ
ทำให้คนสนใจตึก Empire State มากขึ้น
ใช่ครับ ทำให้ตึกนี้กลายเป็นจุดสนใจ แล้วก็เพิ่มความคาดหวังเรื่องความสูงขึ้นไปอีกเยอะเลย ถึงแม้สุดท้ายเสาจอดนี่จะไม่ได้ใช้จริงตามที่คิดไว้เลยก็ตามครับ
ไม่เคยมีเรือเหาะมาจอดจริง ๆ เลยเหรอคะ
เท่าที่มีข้อมูลคือไม่เคยมีการใช้งานเชิงพาณิชย์จริงจังเลยครับ อาจจะมีแค่การทดสอบเล็กๆ น้อยๆ แต่มันก็กลายเป็นส่วนย่อที่เป็นเอกลักษณ์ของตึกมาจนถึงทุกวันนี้
นอกเหนือจากเสาจอดเรือเหาะแล้ว อีกเรื่องที่น่าทึ่งคือความเร็วในการสร้างตึก Empire State นะคะ
ใช่ครับ เร็วมากจริง ๆ
ใช้เวลาสร้างแค่ประมาณเอ่อปีหนึ่งกับ สี่สิบห้า วัน เท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับตึกใหญ่ขนาดนี้
เขามีการวางแผนจัดการที่ดีมากครับ ระบบโลจิสติก การลำเลียงวัสดุ การจัดตารางคนงานทำได้ดีเยี่ยม ทำให้งานมันเดินหน้าเร็วมาก แข่งกับเวลาแล้วก็แข่งกับคู่แข่งไปพร้อมกัน
เอาละค่ะ กลับมาที่การแข่งขันหลัด เมื่อ Empire State ประกาศแผนความสูงที่เหนือกว่าใคร แถมมีกิมมิคเสาจอดเรือเหาะสุดล้ำอีก
ครับ การแข่งเดิมระหว่าง Chrysler กับ Manhattan ก็ดูเหมือนจะเอ่อถูกกลบไปเลย
ใช่ค่ะ แต่แวนอาเลนสถาปนิกของ Chrysler เขายังมีไม้เด็ดซ้อนอยู่ค่ะ
อ้าว ยังมีอีกเหรอครับ
มีค่ะ ในช่วงที่การก่อสร้างตึก Chrysler ใกล้จะเสร็จ ตึก Manhattan Company ของ Severance ได้ประกาศความสูงสุดท้ายที่สูงกว่า Chrysler นิดหน่อย
ทำให้ดูเหมือน Severance จะชนะ
ใช่ค่ะ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น แต่แล้วในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า แวนอาเลนก็สร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ ด้วยการเปิดเผยอาวุธลับที่เขาซุ่มประกอบเก็บไว้ในปล่องไฟของตึก
ซ่อนไว้ในปล่องไฟเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือยอดแหลมหรือ spire ที่ทำจากสแตนเลสสตีลหนัก ยี่สิบเจ็ด ตัน สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ฟุต ประมาณ ห้าสิบหก เมตร
โห สูงมากนะครับนั่น
ยอดแหลมนี้ถูกยกขึ้นไปติดตั้งบนยอดโดมของตึก ใช้เวลาแค่ เก้าสิบ นาทีเองค่ะ ทำให้ความสูงรวมของตึก Chrysler พุ่งพรวดขึ้นไปเป็น หนึ่งพันหกสิบหก ฟุต หรือ สามร้อยสิบเก้า เมตร
แซงหน้า Manhattan Company ไปเลย
แซงไปเลยค่ะ คว้าตำแหน่งตึกที่สูงที่สุดในโลกไปครองแบบ เอ่อ น่าทึ่งมาก
การติดตั้งยอดแหลมแบบลับๆของ Chrysler นี่ถือเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากครับ เหนือความคาดหมายจริง ๆ
ค่ะ
มันแสดงให้เห็นเลยว่า เขาชิงไหวชิงพริบกันจนนาทีสุดท้าย แวนอเลนเก็บความลับนี้ไว้จนถึงเวลาที่เหมาะสมจริง ๆ ทำให้เซเวอร์แรนซ์ไม่มีโอกาสแก้ถึกตัวเองได้ทัน
หมดสิทธิ์เลย
ครับ เป็นการปิดฉากการแข่งระหว่างอดีตเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดคู่นี้ไปอย่างสมบูรณ์แบบ แม้ว่าชัยชนะของไครสเลอร์จะเป็นแค่ช่วงสั้นๆ ก็ตาม
ใช่ค่ะ เพราะถึงแม้ไครสเลอร์จะได้ครองตำแหน่งตึกที่สูงที่สุดในโลกด้วยยอดแหลมสุดเซอร์ไพรส์นั่น แต่ก็เป็นเวลาแค่ประมาณ สิบเอ็ด เดือนเองค่ะ
สั้นมากนะครับ
สั้นมาก เพราะในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ตึก Empire State ก็สร้างเสร็จสมบูรณ์ด้วยความสูงรวมถึงยอดเสาจอดเรือเหาะที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ฟุต หรือ สามร้อยแปดสิบเอ็ด เมตร
สูงกว่าไครสเลอร์ไปอีกเยอะเลย
ใช่ค่ะ คว้าตำแหน่งตึกที่สูงที่สุดในโลกไปครองแบบไม่มีข้อโต้แย้ง แล้วก็ครองตำแหน่งนี้ยาวนานเกือบ สี่สิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ
ยาวนานมากครับ
ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้ว Empire State จะเป็นผู้ชนะในเรื่องความสูงนะคะ แต่ตึกทั้ง สาม หลังนี้ไม่ว่าจะเป็นตึก Chrysler ที่มีดีไซน์ Art Deco สวยๆ ยอดแหลมเป็นเอกลักษณ์
ครับ สวยงามมาก
ตึก สี่สิบ Wall Street หรือ Manhattan Company ที่ก็ยังตั้งเด่นอยู่ในย่านปานเงิน แล้วก็ตึก Empire State ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของนิวยอร์กไปแล้ว เห็นในหนังนับไม่ถ้วน
ใช่ครับ ปรากฏในสื่อเยอะมาก
ต่างก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของสถาปัตยกรรมที่สำคัญ แล้วก็เป็นที่จดจำของนิวยอร์กมาจนทุกวันนี้ค่ะ พวกมันคือมรดกที่จับต้องได้จากการแข่งขันอันดุเดือดครั้งนั้น
ถูกต้องครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไป การแข่งขันครั้งนี้มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่สร้างตึกให้สูงที่สุดนะ คือมันเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนของจิตวิญญาณแห่งยุคสมัย ยุคสมัยแห่งความทะเยอทะยานที่แบบว่าไร้ขีดจำกัด ความเชื่อมั่นในเทคโนโลยี ในศักยภาพของมนุษย์
ค่ะ
นวัตกรรมทางวิศวกรรมที่ถูกผลักดันไปจนสุดขอบ แล้วก็แน่นอนการแข่งขันทางธุรกิจ ศักดิ์ศรีที่เข้มข้นมากๆ ทั้งหมดนี้มันผสมกันก่อให้เกิดสถาปัตยกรรมที่กลายเป็นสัญลักษณ์ไม่ใช่แค่ของเมือง แต่ของยุคสมัยนั้นเลย
อืม
อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ ตึกเหล่านี้ส่วนใหญ่สร้างเสร็จตอนที่อเมริกากำลังเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ พอดี The Great Depression
อ้าว สร้างเสร็จตอนเศรษฐกิจไม่ดีเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งทำให้ช่วงแรก ๆ เนี่ย อย่าง Empire State ก็เจอปัญหาในการหาคนเช่า จนถูกล้อว่าเป็น Empty State Building
ตึกว่างเปล่า
ใช่ครับ แต่ในระยะยาว ตึกเหล่านี้กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความอดทน ความสามารถในการฟื้นตัวของนิวยอร์กและอเมริกา มันแสดงให้เห็นว่าแม้ในยามยากลำบาก มนุษย์ก็ยังสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่และยืนหยัดอยู่ได้
เป็นมุมมองที่ดีมากเลยค่ะ แล้วการแข่งขันสร้างตึกสูงแบบนี้มันจบไปพร้อมกับยุคนั้นเลยหรือเปล่าคะ หรือว่ามันยังคงมีอยู่เรื่อยๆคะ
ไม่ได้จบเลยครับ การแข่งขันเพื่อสร้างสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในโลกยังคงดำเนินต่อไปเรื่อย ๆ เลยครับ เพียงแต่สมรภูมิมันย้ายจากนิวยอร์กไปเมืองอื่น ๆ ทั่วโลก
อ๋อ อย่างในเอเชียตะวันออกกลางที่เราเห็นกัน
ใช่ครับ โดยเฉพาะในเอเชียและตะวันออกกลางเรายังคงเห็นการทุ่มงบมหาศาล การผลักดันเทคโนโลยี การออกแบบที่น่าทึ่ง เพื่อชิงตำแหน่งอาคารที่สูงที่สุดในโลกกันอยู่เสมอครับ
ค่ะ
มันอาจจะสะท้อนแรงขับเคลื่อนที่ต่างกันไปในแต่ละยุคแต่ละวัฒนธรรม แต่แก่นแท้ของความปรารถนาที่จะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า สูงกว่า ท้าทายขีดจำกัดเดิมๆเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์มาตลอดนะครับ
อืม
ตึกระฟ้าจึงยังคงเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังของความมั่งคั่ง ความก้าวหน้า อำนาจ และความใฝ่ฝันของสังคมนั้นๆ ครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ เรื่องราวการแข่งขันสู่ท้องฟ้าของนิวยอร์กในวันนั้น ก็ทิ้งมรดกทั้งสถาปัตยกรรมทั้งบทเรียนไว้ให้เราเยอะเลยนะคะ
ครับผม
ทำให้เราอดคิดไม่ได้นะคะว่าจริง ๆ แล้วขีดจำกัดของความทะเยอทะยานของมนุษย์เราเนี่ย มันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ แล้วในยุคสมัยที่เรากำลังใช้ชีวิตกันอยู่นี่ อะไรคือสิ่งที่เรากำลังสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ หรือเป็นตัวแทนของยุคสมัยของเรากันคะ
เป็นคำถามที่ชวนคิดต่อจริง ๆ ครับ
น่าเก็บไปคิดต่อกันนะคะสำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องราวของเราก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าเรื่องราวการแข่งขันอันน่าทึ่งนี้ จะเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยนะคะ
ครับผม
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและร่วมสำรวจประวัติศาสตร์น่าสำคัญนี้ไปพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ